เรียนแล้วคุณจะได้ ก้าวพ้นมิติไม่ตกเป็นเหยื่อของมิติเราจะต้องเรียนยังไง ซึ่งวันนี้เรามีคอร์สในตรงเนี้ย แนะนำ โดยเฉพาะคุณครู แนะแนวถ้าอยากจะเชิญ ไปเอาเครื่องมือไปใช้หรือไปแนะนำ meeting ในห้องเรียนอะไรก็ได้ในครูแนะแนวเรายินดีหรือเปิด ออนไลน์ซึ่งเราพยายามแนะนำให้คุณครู ในสายแนะแนวเอาไปใช้เราไม่สงวนลิขสิทธิ์ให้ไปใช้ ถือว่าเราใช้มาแล้วประมาณเกือบถึงยี่สิบห้าปีสามสิบปี เรา test แล้วถือว่าเป็น test ที่ ใช้ได้เอาไปใช้แล้วก็แต่ถ้าให้ดีเราต้องควรจะมีโค้ช ปรึกษาโค้ชแนะนำเราจะเราจึงจะได้ผล เครื่องมือเป็นเริ่มต้นแต่ถ้าดีก็คุณครูแนะแนวควรจะเข้ามาเรียนโค้ช เราเป้าหมายอยากจะสอน เครื่องมือนี้ให้กับครูทั่วประเทศ เอาไปใช้ ง่ายๆแค่มือถือ เครื่องเดียวคุณก็สามารถกดได้เลยภายในหนึ่งนาทีรู้ว่าลูกศิษย์เรา ตอนนี้ เรียนผิดหรือเรียนถูกสองอนาคตเขาจะเป็นไงสามก็ตอนนี้เขาเจอปัญหาอะไรเห็นไหมเด็กจะติดยาเราก็จะเราก็จะได้บอกเราจะได้ control ว่าวิธีแก้ แค่คุณแรกแค่คุณรู้แค่โมเดล กับมิติเวลานะคุณไม่ต้องไปเรียนจิตวิทยาอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปอบรมอะไรเดี๋ยวนี้ครูทุกคนก็ต้องดิ้นอยู่นะ เดี๋ยวนี้มีอบรมกันมากมายวิชาอะไรไม่รู้ทำให้เราแบบสับสนไปหมด เรียนดีไม่ดีแต่ว่าไม่มีเวลายุคนี้ไม่มีเวลามันเป็นยุคของแพลตฟอร์ม เห็นไหม ไม่มีเวลาจะต้องไปเรียนปริยัติไม่มีเวลาจะต้องไปนั่งสมาธิ